ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ไปตีผึ้งไม่ได้ไปหามิมครับ ก็พามานี่แหละครับ ข้างหลังครับ ขึ้นตาลครับ นี่ครับต้นตาลครับ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับเรียงเป็นแถบเป็นแถบแล้วก็ ในป่าฝั่งนู้นแล้วก็ทุ่งนา นู้นครับอีกครับ บังกันครับ ตอนนี้ไฟมันลามครับ ก็จุดป่ายูคาแล้วไฟมันลามครับ ตาลก็มีต้นแรกครับ ต้นแรกต้นสองต้นสามครับ ที่มีลูกครับผมจะขึ้นต้นที่สามครับ แล้วก็ นี่ครับบนหัวนี่ครับ สูงๆนี่ครับ ก็ผมเป็นพรานผึ้งที่ขึ้นตาลอ่อนขายด้วยครับผม ก็เอาทุกอย่างแล้วครับ ไม่ได้ตีผึ้งไม่ได้หามิมก็มาขึ้นตาลครับ ขายได้วันละ500 600วันละพันพันกว่า 2,000ครับ แล้วแต่ขึ้นได้เยอะขึ้นได้น้อยเฉาะทันไม่ทันครับ ลูกค้านี้มีตลอดแล้วครับ ก็เพราะว่า ตาลผมให้เยอะครับ แล้วก็คัดคุณภาพครับ พอดีกินครับ ไม่แก่มากไม่อ่อนมากครับ ลูกค้าซื้อไปก็ได้กินตาลทุกลอนทุกลอนนะครับ ลูกค้าก็เลยติดใจครับ สั่งแล้วสั่งอีกครับ มีขายตอนไหนก็ ไม่พอลูกค้าครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ กับรถมอเตอร์ไซค์คันที่ไปตีผึ้งแล้วครับ ก็ขึ้นได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ก็จะ เอาแค่ขึ้นได้แล้วครับ หิวข้าวก็จะกลับครับ ขึ้นแล้วก็ ผ่าไปด้วยครับ เพราะว่าผมเอากล่องโฟมแล้วก็ถุงพลาสติกแพ็คมาด้วยครับ แล้วก็จะส่งลูกค้าครับ ลูกค้าโอนตังไว้ก็มีครับ ส่งตามบ้านครับผม โอเคครับ ไปขึ้นตาลกันครับ เจอกันข้างบนครับผม ขึ้นตาลด้วยตะปู5นะครับ นี่ครับตะปู5จับอยู่นี่ครับ ก็ตีเรียงแถวไว้ครับ ต้นประจำครับผม ไปดูต้นข้างกันครับ ดกครับ ก็กำลังจะพอเก็บครับ อีกประมาณ1 อาทิตย์ครับ ก็เก็บได้แล้วครับ แต่ว่า มันยังไม่พอเก็บหมดทุกลูกครับผม ก็ต้องรอให้ตาล นี่ครับ รอให้ตาลเต็มที่ก่อนครับ ไม่เต็มที่เราก็ เสียได้เสียมากกว่าได้ครับผม ไปครับขึ้นตาลครับผม เดี๋ยวยอดยูคาแล้วครับความสูง ต้นฝั่งโน้นก็มีลูกนะครับ ต้นนี้ก็ติดลูกครับเต็มอยู่ครับ โอเคครับผม ต้นครับผมขึ้นมาแล้วครับ ก็นั่งอยู่บนกิ่งตาลครับ ที่เราเลาะไว้ครับ ถ้ามันไม่เลาะก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ คมๆครับ ถ้าเลาะแล้วก็ เป็นแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่เลาะนะครับ ก็มีเปลือกคมๆครับ ที่เรานั่งที่เราจับนี้ก็ต้องเลาะออกครับ เลาะปีหนึ่งปีละครั้งครับ เลาะแล้วเราก็ จะได้ขึ้นทั้งปีครับ ตอนช่วงที่มันมีลูกตาลออกครับ ฝั่งนู้นก็เป็นตาลตัวผู้ครับ กับต้นมะพร้าวครับ ส่วนข้างล่างนี้เป็นป่ายูคาครับ สูงนะครับต้นตาลใครว่าไม่สูงครับ แต่มันแค่ไม่เสียวเฉยๆครับเวลาขึ้นมันได้แล้วครับแต่ตอนช่วงขึ้นอยู่ก็เสียวครับ ไปครับพูดมาก ผู้พร่ำทำเพลงมากครับดูตาลครับ นี่ครับตาลครับ ดกมากครับ นี่ก็ยังไม่พอเฉาะครับ ส่วนนี้ก็ อีกสักหน่อยครับตรงนี้ยังไม่ได้ครับข้างล่างได้ครับอีกอาทิตย์หนึ่งครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ครับ ส่วนข้างล่างก็มีหลายแซงอยู่ ครับเดี๋ยวลงไปถึงโน้นเลยครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ สรุปแล้วก็ประมาณ ทั้งทลายนี้ครับประมาณ1 อาทิตย์ครับ เขาเรียกยังไงไม่รู้ครับผมอาจจะเรียกสับสนครับแต่ ที่นี่เขาเรียกบ้านผม เรียกรวมๆกันนี้เป็นทลายหนึ่งครับ ก็อันนี้เรียกแซงหนึ่งครับแยกออกจากทลาย ไปดูทลายอื่นครับผม หรือผมเรียกผิดเรียกถูกยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยครับผม ตรงนี้ก็อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ นี่ก็เอาได้แล้วครับ ได้บ้างแล้วครับก็อันไหนยังไม่พอเก็บได้ก็ปล่อยครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เอาได้แล้วครับ อาจจะได้ตาลเยอะอยู่ครับ แล้วก็มีตรงทางขึ้น มาครับนี่ครับ การทางขึ้นครับตรงนี้ครับ แต่ว่าเอาฝั่งนี้ออกก็น่าจะขึ้นได้ครับ นะครับตาลต้นข้างล่าง ดกเหมือนกันครับนะครับ ลูกเล็กๆกำลังออกเต็มเลยครับ แล้วก็มีต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ตัวผู้ครับ ต้นผู้ครับ นี่ก็ต้นผู้ครับอยู่ข้างๆเรา ต้นผู้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนั้นต้น ที่มีลูกก็เป็นต้นตัวเมียครับผม โอเคครับตั้งกล้องเดี๋ยวตัดตาลให้ดูครับผม แล้วก็มาดูลักษณะการเรียกตาลครับ ครับ มาดูวิธีที่ ดูตาลแก่หรือตาล อ่อนหรือตาลพอดีครับผม ก็ ลักษณะแรกครับของตาลแก่ครับ ขออภัยด้วยครับนี่ครับ ตาลแก่ตรงหมวกตาลครับ ตรงเขียวๆนี้เขาจะเรียกว่าหมวกตาลนะครับ ตรงนี้ครับ เขาจะไม่มีสีแบบขาวๆนิดๆแล้วครับ นี่ครับแบบนี้สีแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็ สีขาวๆแบบนี้นิด ไม่ขาวก็สีเขียวอ่อนๆขาวๆประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คนเรียกครับผมเรียกขาวๆถ้าไม่มีตรงขาวๆแบบนี้ครับแสดงว่า เขาเริ่มจะแก่แล้วครับ แก่ก็หมายถึงว่า เคี้ยวกรุบๆครับ เหมือนหนังหมูหนังวัวแล้วครับ ก็ลูกนี้ก็ยังพอกินได้อยู่ นี่ครับก็เขายังมีขาวๆนิดๆอยู่ครับ แต่ข้างล่างทลายแสงล่างนี้ก็ แก่หมดทุกลูกแล้วครับเอาไม่ได้ครับ ส่วนตรงนี้อ่อนครับ ก็อ่อนประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าอ่อนครับยังลูกเล็กครับ ลูกเขาลูกตาลก็ต้องเต็มที่ครับ เต็มที่ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ อาศัยประสบการณ์ครับ แบบนี้ก็ประมาณ เกือบ2 อาทิตย์ครับผม ส่วนอันนี้ที่แก่นี่ก็ตัดลงได้ครับ ก็จะได้กินบ้าง เป็นบางลูกครับ ส่วนที่พอเอาได้ครับก็คืออยู่ข้างล่างครับผม เราก็ต้องงัดเอาตาลข้างล่างนะครับเพราะว่า ขึ้นตาลนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับบางคน ว่าขายแพงมันก็ไม่ใช่นะครับกว่าจะขึ้นได้ แล้วกว่าจะเรียกตาลครับเรียกตาลหมายถึงว่า ตาลลูกที่มันพอดีครับมันจะอยู่ข้างล่างครับนะครับ แสงข้างล่างนะครับ นี่ครับ ขออภัยด้วยครับแม่เท้า ครับแป๊บนึงครับ นี่ครับตาล แสงข้างล่างนี้พอดีครับพอดีทุกลูกครับ ก็เราจะเอาอันนี้ครับ ส่วนอันที่เรายกขึ้นนี้ ก็อาทิตย์หน้าครับ ส่วนนี้ก็อาทิตย์หน้าครับผม ก็มีได้เป็นบางลูกครับหรือว่าอาจจะเอาลงครับอันนี้กับอันนั้นครับได้ครับ อันนี้ครับข้างล่างครับอันนี้เอาไว้ครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็เอาไว้ครับ ถ้าลายเดียวกันก็มี4แสง แล้วก็ผมก็จะเลือกเอาฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง โอเคครับขอตัวมัดตาลแล้วก็หย่อนตาลครับผม ลูกตาลครับ สวยๆครับ ดกอยู่นะครับปีนี้ ลงมาแล้วครับก็ได้ประมาณ 6-7 แซงนี่แหละครับ ก็พี่เขามาขอซื้อไป2แซงครับประมาณนี้ครับแซงละ 5-6 ลูกครับ ก็นั่งพาไปแล้วพอสมควรครับผม นี่ครับก็ใส่น้ำใส่ ปกติผมจะใส่ถังครับผมลืมถังก็เลยใส่กล่องโฟมครับวันนี้ ลูกค้าก็โอนเงินมา 3-4 เจ้าแล้วครับเดี๋ยวก็ ผ่าเสร็จก็ไปไล่ส่งครับแล้วก็จะแพ็คลงกรุงเทพอีกประมาณ 3-4 ถุงครับ ถ้าไม่พอไงก็จะขึ้นต้นนั้นครับ แล้วก็ต้นบนหัวแล้วนี่ครับนี่ครับ มีลูกอยู่ครับ ต้นนู้นก็ดกครับ ก็ตาลก็เริ่มทยอยออกเรื่อยๆครับผมนะครับ หลายต้นอยู่ครับ3ต้นนี้ต้นตัวเมียหมดครับแล้วก็ตัวผู้ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียตรงนี้ตัวผู้มา 3-4 ต้นแล้วก็ตัวเมีย 2-3 ต้นเรียงกันครับผม โอเคครับผ่าตาลครับผมให้ดูสัก 2-3 ลอน 2-3 ลูกครับผม ก็อันนี้ตาล3ลอนนะครับ ทรงกลมครับแล้วก็ จะมีลอนตาลอยู่ตรงนี้ครับ1 ลอน 2 ลอนครับ แล้วก็3 ลอนครับ ผมผ่าไม่เร็วนะครับผมผ่าช้าๆครับ ไปเรื่อยๆครับ น้องชายผมผ่าเร็วครับแต่ว่าเขายังไม่ว่างครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ3ลอนสวยๆครับ ไม่สับโดนเลยนะครับ ก็จิ้มใส่ ภาชนะที่เรารองไว้ครับก็มีน้ำครับ ล้างเยื่อแดงๆมันครับถ้าไม่ล้างก็ จะเป็นสีแดงๆครับผม ก็ไม่สวยครับทำให้ลูกค้า มองดูแล้วไม่น่ากินครับผมนี่ก็3ลอนครับ น้ำหนักมีดต้องดีครับ แล้วมีดต้องคมครับ รู้จังหวะมีดกับจังหวะตาลครับ อาศัยความชำนาญครับพูดง่ายๆ ไม่ชำนาญมาผ่าตาลนี้ก็แย่ครับ อันตรายครับผม สวยๆครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ อีกร่อนหนึ่งมันหล่นครับ ส่วนมากก็มีแต่3รอนทั้งนั้นครับ ถ้า2รอนก็เป็นแบบ นี้ครับนี่ครับ2รอนจะแหว่งๆนิดนึงครับนี่ครับ ตอนนี้ไม่สมบูรณ์ครับถ้า3รอนก็จะเป็นทรงกลมสมบูรณ์ครับผม พิสูจน์กับ2รอน นี่ครับ2รอนนะครับ ตรงนี้ไม่มีครับเนี่ยตรงนี้ไม่มีครับ แหว่งครับนี่ครับ มีดผ่าตาลผมนี่ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ มี2แบบครับ แบบเล็กแบบใหญ่ครับแล้วแต่คนถนัดครับ น้ำหนักก็โอเคครับ ผม จ้างเขาตีครับก็ ทำมาจากบาร์เลื่อยยนต์ครับ อันนี้เป็นบาร์18 นิ้วครับก็ใหญ่นิดนึงครับ อันนี้เป็นบาร์11 นิ้วครับ ก็กำลังถนัดมือครับน้องชายผมใช้เล่มนี้ครับผมใช้เล่มนี้ครับ ถนัดใครถนัดมันครับน้ำหนักต่างกันครับผม เล่มใหญ่จะไม่ได้ใช้แรงเยอะครับ ลูกใหญ่ๆก็จะผ่าง่ายครับลูกใหญ่ ของเล่มใหญ่ครับ แต่ว่านี่ตาลลูกพอดีครับไม่ใหญ่ไม่เล็กครับ อยู่ที่ ความเคยชินของเรานะครับ เราเคยใช้เล่มไหนชินเราก็เล่มนั้นแหละครับ จะได้ไม่พลาดครับผม มีดผ่าตาลผมนี่ คมทุกเล่มนะครับ ผมรับไว้คมมากครับมีด คนอื่นมาจับ ไปผ่านี่ไม่ได้นะครับ อันตรายครับผม สวยๆครับ ตาลลูก ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับนี่ครับประมาณนี้ ก็ถือว่ารุ่นกลางๆครับ มันก็มีเล็กกว่านี้อีกครับแล้วก็ใหญ่ ใหญ่กว่านี้แบบใหญ่แบบ 2-3 กิโล4 กิโลครับ อันนี้ก็ประมาณ 3-4 ขีดครับ ไม่ใหญ่ครับ ผ่าง่ายครับ ตาลเล็กๆแบบนี้ ร่วงแล้ว ติดขอบครับติดขอบบนแล้วก็ต้อง ใช้มีดสับนิดๆครับแล้วก็แงะออก นี่ครับก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้ร่วงครับ ร่วงออกก็เป็นรังแงะ ก็ล้างน้ำครับทำความสะอาดให้เยื่อมันขาวๆครับ ถ้าไม่ล้างมันก็จะแดง มีสีแดงๆครับ ถ้าล้างแล้วก็จะดูดีครับขาวๆ แบบนี้ครับน่ากินครับ แล้วกำลังสวยครับ ผมขายแบบ ลอนเท่านี้ก็ประมาณ 13-14 ลอนครับ50 บาทครับ ก็ไม่ถือว่าแพงครับ เพราะว่าตาลมันขึ้นยากมากครับ ขึ้นยากแล้วก็ผ่าให้สวยๆนี่ก็ผ่ายากครับผม บางคนไม่เข้าใจครับว่า มันแพงครับตามจริงไม่แพงนะครับที่ผมขาย เจ้าอื่นเขาใส่แค่ประมาณ8 ลอนครับ8 ลอนก็ลอนเล็กกว่านี้ครับ แล้วก็แก่บ้างอ่อนบ้างครับที่ลูกค้าเจอครับ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ ผมก็ไม่ได้ติแล้วก็อาชีพใครอาชีพมันครับก็ เขาก็เลือกที่ ซื้อกับผมครับ ที่อื่นเขาขายแพงครับ60 70 80ครับ ของผมนี่เจ้าเดียวครับที่ขาย50 บาท แล้วได้ปริมาณเท่านี้ครับ เจ้าอื่น50 บาทก็ประมาณ5-6 ลอนครับผม ตาลนี้ อาจจะสงสัยนะครับเป็นตาลของคนอื่นนะครับ คือผมมาเช่าต้นครับ เช่าต้นบ้างรู้จักกับเจ้าของบ้างครับเขาก็ให้มาขึ้น ฟรีๆแบบนี้นะครับ เจ้าของตาลมาครับ ปล่อยวัวมาเลี้ยงแล้วครับก็ ลุงของเพื่อนครับอยู่แถวนี้แล้วครับ โอเคครับผมคงผ่าให้ดูเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวขอผ่าตาลแล้วก็แพ็คส่งลูกค้าเดี๋ยว ดูอีกทีครับสรุปว่าวันนี้ผมได้กี่ถุงครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ครับถึงบ้านนานแล้วครับ ลืมถ่ายครับก็เอาไปส่งลูกค้าแล้ว6 ถุงครับเดี๋ยวนี้อีก 6-7 ถุงครับ ก็จะเอาลงกรุงเทพครับกับลูกค้าจะมารับอีกเจ้าหนึ่งครับ ครับสวยๆครับ ถุง50 บาทก็ประมาณนี้แหละครับถุงนี้12 ลอนครับ อย่างนี้13 ลอน14 ลอนครับ แล้วแต่ตาลอนเล็กลอนใหญ่ครับ ส่วนมากมาตรฐานก็จะประมาณนี้ครับ12 ลอน หนักประมาณเกือบกิโลหนึ่งครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เกือบลืมถ่ายให้ดูครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ